จากการที่นายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรี ได้แถลงนโยบายรัฐบาลต่อที่ประชุมรัฐสภา เมื่อวันที่ 11 กันยายน 2566 ที่ผ่านมา ที่ให้ประชาชนสามารถใช้ประโยชน์จากสินทรัพย์เพื่อสร้างโอกาสในการมีอาชีพ มีรายได้ และความมั่นคงในชีวิตนั้น กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ดำเนินการขับเคลื่อนในเรื่องนี้อย่างเต็มที่ จนนำมาสู่การเปลี่ยนหนังสืออนุญาตให้เข้าทำประโยชน์ในเขตปฏิรูปที่ดิน หรือสปก. 4-01 ให้เป็นโฉนด ซึ่งร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กล่าวว่า นับเป็นหนึ่งในเป้าหมายสำคัญของการปรับปรุงและพัฒนาสิทธิด้านที่ดินของรัฐบาล ภายใต้การบูรณาการความร่วมมือกับทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง ซึ่งสิทธิประโยชน์ที่เกษตรกรจะได้รับ คือสามารถเปลี่ยนมือหรือโอนสิทธิได้ สามารถเพิ่มวงเงินสินเชื่อเข้าถึงแหล่งเงินทุนใหม่ สามารถใช้ค้ำประกันตัวบุคคลได้ พร้อมทั้งได้รับการส่งเสริมและพัฒนาจากรัฐในด้านโครงสร้างพื้นฐาน สาธารณูปโภค ซึ่งมีการลงนามความร่วมมือกับ 16 หน่วยงาน ด้านการพัฒนาอาชีพ และการรับเงินชดเชยหรือเยียวยาจากภัยพิบัติอีกด้วย ล่าสุด กระทรวงเกษตรและสหกรณ์จะเริ่มคิกออฟมอบโฉนดเพื่อการเกษตรให้เกษตรกรที่อยู่ในเขตปฏิรูปที่ดิน พร้อมกันทั่วประเทศจำนวน 25,000 ราย ในวันที่ 14 มกราคม 2567 โดยนายกรัฐมนตรีจะเป็นประธานในพิธีมอบโฉนดเพื่อการเกษตรจำนวน 1,000 ฉบับ ที่ศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาอาชีพเสริม นอกภาคการเกษตร อำเภอบางไทร จังหวัดพระนครศรีอยุธยา และส่วนภูมิภาคจัดที่ศูนย์บริการเกษตรพิรุณราชในแต่ละจังหวัด
เรา kick off นะครับเราให้พี่น้องเกษตรกรในจังหวัดเขตปริมณฑลนะครับมาที่ศูนย์อาชีพบางไทรนะครับที่อยุธยานะครับซึ่งทำไมต้องใช้ที่อยุธยาเพราะว่าอยุธยาเป็นโฉนดฉบับแรกเป็นสปกฉบับแรกที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ท่านได้มอบให้กับเกษตรกรเป็นแปลงแรกเพราะนั้นเราก็ต้องการเปลี่ยนสปกให้เป็นโฉนดก็อยากจะ kick off ที่จังหวัดอยุธยาขณะเดียวกันอีกทั้ง76นะครับจังหวัดนะครับเราก็จะมีการถ่ายทอดสดพร้อมกัน ให้ผู้ว่าราชการแต่ละจังหวัดสปกจังหวัดและก็ผู้แทนพี่น้องประชาชนรับมอบกันทั่วประเทศ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ยังกล่าวด้วยว่า กระทรวงพร้อมดำเนินการเปลี่ยนสปก. 4-01 ที่มีกว่า 22 ล้านไร่ทั่วประเทศให้เป็นโฉนดเพื่อการเกษตรโดยเร็วที่สุดตามข้อสั่งการของนายกรัฐมนตรี ซึ่งจะมีเกษตรกรที่ได้รับผลประโยชน์มากกว่า 1,600,000 ครอบครัว โดยเฉพาะการถือครองที่ดินอย่างน้อย 5 ปี ซึ่งขณะนี้มีเกษตรกรจำนวนมากทยอยมาลงทะเบียนแล้ว จากนั้นเจ้าหน้าที่จะเข้าไปดำเนินการตรวจสอบให้ละเอียดในทุกพื้นที่อย่างเข้มงวดเพื่อป้องกันกลุ่มนอมินีเข้าไปสวมสิทธิ์รับโฉนดทั่วประเทศ พร้อมเชื่อว่าในช่วง 10 ปีจากนี้ที่ดินสปก. 4-01 จะกลายเป็นโฉนดเพื่อการเกษตรทั้งหมด ทั้งนี้การมอบโฉนดเพื่อการเกษตรในครั้งนี้ นอกจากช่วยให้เศรษฐกิจฐานรากภายในประเทศ มีเงินทุนหมุนเวียนในระบบมากขึ้น ยังเป็นการยกระดับคุณภาพชีวิตของเกษตรกรให้ดียิ่งขึ้น และยังเป็นการสร้างรายได้และลดรายจ่ายครัวเรือนให้กับเกษตรกรและประชาชนอีกด้วย ชวนันท์มาลี รายงาน